พอดีเดินมาตักผ้าแล้วก็ว่าจะมาชมป่าหลังบ้านว่ามีอะไรบ้างขยะเยอะไหมพอมาดูก็เห็นมันคล้ายๆงู น่ากลัวมากก็เลยเรียกแม่มาดูแบบพากันมั่นใจเรียกกู้ภัยกำลังมา
โอ้
เป็นที่นอน
งูตัวบักใหญ่
ขอบคุณค่ะ
คือกู้ภัยมาถึงแล้วนะคะแล้วก็มาเช็คดูให้ก็คือ เปิดออกมาเป็น ที่นอนที่รองนอน ก็ดิฉันก็โล่งใจค่ะก็คือกู้ภัยมาเช็คดูให้แล้วก็ขอบคุณกู้ภัยมากๆค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ